So what's it take to join your club?
You are not worthy.
Wasn't asking. Don't like your tone.
Round one, fight!
มาครับมารับชมกันต่อครับกับหอคอย tower นี้เราจะไปถึงขั้นไหนโอ้โหโหนต้นไม้กระโดด เลี้ยงกาสองรอบ โดดหลบได้ อุ้ยสวย หลบอุ้ยกันได้ เตะ อุ้ยอุ้ยหลบได้กระโดดหลบต่ออุ้ยโดนกดแข็งโอ้ยโดนดอกนี้ อือหือ อือหือ หมัดน้ำแข็งก็ให้ นี่ครับ หมัดน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง อุ้ย วินไปแล้วตาหนึ่ง มาดู กันต่อครับผม
Round two, fight!
ดูกันยาวก็หอคอย tower คราวนี้อุ้ยโดนเครื่องมีด โอ้ยสวยดอกนี้มันโดนมันสวยนะครับเราไม่สวย <laughs> อุ้ยจะหมัดคู่หัว หมัดน้ำแข็งก็ให้ หลบได้โอ้โหถึงก็ โอ้ลุกหลบหลบก่อน โอ้ยหลบ อุ้ยจะฟังอีกเหรอ อุ้ย เจอก็ให้ อ๋อ อย่าไปยอมแพ้ อย่าไปสู้ อุ้ย นี่พลังแข็งมา เสมอแล้ว
Final round, fight!
เต็มที่ครับอย่าไปยอมเราต้องไต่ขึ้นสุดสูงสุดสุดยอดย่อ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 โอ้โหฟันมีด เจอเตะให้ โอ้ยหมุนหน้าเหรอ หมุนหน้าเฟี้ยงขอนไม้ห้อยหลบ ไม่ก็ให้พัดชาร์จน้ำแข็งอุ้ยโดน เอ้ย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  กันไว้ก่อน เอ้ยเอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ชนะแล้ว
Sub-Zero wins.
เลื่อนไปอีกขั้นครับ ชั้นที่6 ตัวอะไรเนี่ย พ่นพิษได้ด้วย มาดูกันต่อครับผม
For the Lin Kuei.
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกับช่อง Hitaro Gamer ครับ
Round 1. Fight.
มาดูครับ โดนไปก่อน เตะให้ดิ้นเลย คน อุ้ย อุ้ยถึงกับฟันร่วงดอก โอ้โห เก่งจัง เจอลูกเตะ โอ้ย ตบได้โอ้ย อุ้ยโดดหลบ อุ้ยสอย โดดถีบ โอ้ย โหเฉียดฉิว ชนะแบบเฉียดฉิว ดูกันต่อเราทูไฟ โอ้โดนไป3ดอกก่อนครับ โอ้โหเตะตัดขา โอ้โดนเปี้ยงทีนึง สวยเปิดมาสวย อุ้ยโดนโอ้โดนเหมือนกันเดอชาร์จพลังน้ำแข็งเขาให้ จะไปไหนหลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอชนะแล้วครับ
Sub-Zero wins.
Sub-Zero win Level up ครับผมตอนนี้ ดูกันต่อครับผม ชั้นไหนแล้วเนี่ยชั้นที่7แล้วครับ เจอกับตัวไหนเนี่ย โอ้โห จอห์นนี่เคสเหรอ
Nice to see ya.
Must everything be a joke?
จะแน่แค่ไหน
Yeah, it does.
มา
Round 1.
ไม่กลัวอยู่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 จะอุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ปล่อยพัดปล่อยอะไรมาได้โอ้โห ปล่อยเหรอจะปล่อยของเหรอไม่ผมพ่นลูกไฟโอ้โหตัวเก่งอยู่ อุ้ยอุ้ยเก่งแค่ไหนจะเตะอุ้ยกันได้โอ้ย โอ้ยโดนโอ้ยมีอะไรไม่รู้ลูกเขียวมาด้วย อ๋อ จะเก่งแค่ไหนครับ
Round 2.
มาดูกันต่อดูกันต่อยาวไปยาว อุ้ยโดด อุ้ยอุ้ยเอาเยอะปล่อยสีเขียวมาแล้ว เก่งนะ โอ้ยดอกนี้ โอ้ยโดนโอ้โห3ดอกลูกไฟ อุ้ยอย่าไปเยอะนิดเดียว อุ้ยน่าจะแพ้แล้วอย่าไปยอมโอ้โห เสมอแล้ว
Final round. Fight!
เรียกพลังน้ำแข็งมาแล้ว ตีชิดมุม โอ้ย ลูกเตะเราไม่ยอมเป็นสองรองใครอยู่แล้ว หมัดน้ำแข็งก็ให้
Sub-Zero wins.